สวัสดีครับวันนี้มาพบอีสาน พอเพียงนะครับวันนี้สิมาไลฟ์สด ว่าไลฟ์สดเนาะอัดวิดีโอ ขอบคุณ ผู้ติดตาม1,000 ซับนะครับ วันนี้ก็ มาขอบคุณผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับมาติดตามมาเบิ่งวิดีโอ มาเบิ่งคลิปครับก็สิเป็นความรู้แล้วก็บ่แม่นความรู้แหน่ไร้สาระแหน่บ่ไร้สาระแหน่นะครับ ก็มื้อนี้ก็ได้มา มีโอกาสเนาะมา เปิดตัวของเจ้าของ ว่าพบพ้อหน้าพ้อตาจักบาทว่าหน้าตาเป็นจั่งใด นะครับ มื้อนี้ได้เป็น ย่างปลาหมึกครับ เป็นเมนูมาฉลองครบ1,000 ซับนะครับ 1,000 ซับมีหลักฐานแหน่จักหน่อยครับเดี๋ยวเขาสิว่าบ่เชื่อเนาะ สิว่าบักอันนี้คือขี้คุยแท้เพิ่นสิว่า นะครับ1,000 ผู้ติดตามก็ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งครับ มื้อนี้สิพามากิน ปลาหมึกย่างครับ บ่เว้าหลายครับ หิวข้าว ไปเบิ่งปลาหมึกครับปลาหมึกย่างลองใกล้ๆครับ นี่ครับปลาหมึกย่าง หมึกกระดองนะครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด นะครับ สีสันหน้าตาเป็นตากินขนาดไหนครับลองมาจะคำกันเนาะ อันนี้บอกเผ็ดๆจักหน่อยครับยังแซ่บๆมันสุดยอดแล้วครับมัน นี่คือผักกับครับ ผักแตง ครับ ลองปลาหมึก ปลาหมึกก็โลละ180มาฉลองมื้อนี้ สุดยอดครับ ครับ บ่เห็นเนาะครับเนาะ ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับ อีสานพอเพียงครับขออนุญาต จัดการครับปลาหมึกกันนะครับ เดี๋ยวจังมาพบพ้อกันใหม่นะครับเนาะในคลิปตอนต่อไป และก็ขอบอกขอบใจผู้ที่มาติดตามให้กำลังใจอีสานพอเพียงด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ